มา ว้าว สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับแชร์สูตรสไลม์ซีซั่นแปด Ep หนึ่งค่ะ Ep แรกนะคะ Papapha ก็แชร์ไปก็ทำให้น้องบางคนสับสนนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คือเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนแชร์สูตรสไลม์ไม่ใช่สไลม์รวมมิตรไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แชร์สูตรสไลม์ตืดๆๆเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเนาะแล้วก็วงเล็บว่าของในเซเว่นหนึ่งอย่างไม่เกินห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะที่ต้องการ <laughs> ทุกคนค่อนข้างจะสับสนทุกคนก็แชร์เหมือนแชร์รวมมิตรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะ เราก็เลยมีตัวเลือกน้อยซึ่งดีมากทำให้ Papapha ไม่ลำบากใจมากนะคะบางคนเข้าใจนะคะก็ได้ไปเนาะโอเควันนี้เป็นของน้องรายและส่วนรายนั้นตามไปดูกันเลยค่ะสวัสดีครับพี่ปา ต้องทำอย่างต้องทำปากด้วยนะ ชื่อบัวนะคะเอาผู้หญิงนะคะวันนี้มาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่า Icy Best แปลว่าอะไรคะ Icy Best น้ำแข็งที่มันแบบไม่ดีอะเหรอ หรือไง อะไรประมาณนะคะเราไปดูอุปกรณ์เอ้ยอุปกรณ์เอ้ยถูกแล้วกันค่ะ อุปกรณ์แรกนะคะครีมอาบน้ำรักเนาะน้องบอกว่าน้องใช้กลิ่น soft rose นะคะของ Papapha ก็ไม่รู้ soft อีหยังนะคะ soft จังซี่แหละ soft สีขาวๆเนี่ยใช้ไม่หมดสักทีเพราะซื้อมาแพ็คคู่ใช้สองอันเลยนะคะอุปกรณ์ต่อไปนะคะโลชั่นวาสลีนค่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะกลีเซอรีนบอแลกนะคะซื้อที่ร้านขายยาได้ค่ะขวดเล็กๆขวดใหญ่ๆอย่างนี้ไม่มีขายนะว่างเปล่าเฮ่น้ำเปล่าห้ามีขายที่เซเว่นนะคะอันนี้เป็นน้ำยันฮีจริงๆนะคะยังไม่ได้เอาน้ำนี่ออกไปนะคะเพราะว่าซื้อให้น้องน้อยกินขวดเขาน่ารักเนาะอันนี้ใส่บอแลกนะอันนี้คือตายยังไม่เอาออกนี่คือเป็นยังเป็นของ original อยู่นะคะ <laughs> ชื่นใจยังเอามาทำสลามนะอ่าก็จะใช้ของจริงอ่ะอืม จริงๆกรอกน้ำเปล่าไม่มีใครรู้หรอกใช่ป่ะอืมแต่นี้จริงใจออกคนดูไงฮะ <laughs> ตบไหมตบไหม <laughs> ไม่ตบไม่ตบไม่ตบนางน่ารักอย่าตบนางเลย โอเคสีฟ้าค่ะสีอื่นก็ได้ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้เป็นไปไม่ได้ค่ะช่องนี้ไม่ใส่เป็นไปไม่ได้นะใส่ใส่เดี่ยวใส่มาสิมาใส่ยับใส่ยับ <laughs> กากเพชรสีฟ้าไอ้สีขาวก็สีฟ้า ไม่ใส่ก็ได้ก็ไม่ได้อีก <laughs> นี่นะสีขาวว้าวแล้วอันนี้สีฟ้าว้าวโอ้นี่ใครใส่หมดอ่ะ มีกี่อันก็ใส่หมดบ้านนะ <laughs> แล้วก็ กาวน้ำขุ่นนะคะทุกคนอุปกรณ์มีแค่นี้เลยนะคะแล้วก็มีถ้วยมีถ้วยมีช้อนนะคะ ถ้วยช้อนไม่ต้องพูดถึงเนาะเรามีครบนี่ซื้อใหม่แล้วเห็นปะ ทุกคนเห็นป่ะว่านี่คือช้อนใหม่แล้วนี่ก็ถ้วยใหม่แล้วนะแอบซื้อแอบซื้อจริงๆน้องเกดแบนแล้วอะไม่ให้ซื้อแล้ว <laughs> มันเยอะมาก อันนี้ไปแอบซื้อมานะคะโอเค อุปกรณ์พร้อมคนพร้อมยังไงเราไปลงมือทำกันเลยมาค่ะทุกคนขั้นตอนแรกน้องบอกว่ามาผสมกลีเซอรีนบอแลกกันก่อนเลยนะคะโดยการใช้ กลีเซอรีนบอแลกแต่น้องดันเขียนว่าบอแลกตอนแรกคิดว่าบอแลกเพียวๆซะอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำแปดช้อนนะ อ่ะใส่ไปหนึ่ง อันนี้คือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอันนี้คือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปแปดช้อนค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปดโอเค นี่นะผสมแบบนี้เลยนะทุกคนคนให้กลีเซอรีนใสแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะมาค่ะพอเราได้กลีเซอรีนแล้วน้องก็บอกว่าให้ทำส่วนกาวนะใส่กาวลงไปในถ้วยน้องไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ปาปาภาจะใส่ประมาณสักห้าแล้วกันนะ
สอง สาม สี่
ทำเยอะอีกแล้วอะ เอิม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 ทำเยอะอีกแล้วพี่พา <laughs> เดี๋ยวโดนด่านะเดี๋ยวโดนว่านะทำเยอะเกินไปเนาะต่อไปก็ใส่สีลงไปค่ะ โอเค Let it go Let it go วันนี้มันจะเป็นน้ำแข็งที่มันจะไม่ดียังไงหรออยากรู้จุงเบยอ่ะนั้นนะคะก็ให้ใส่ครีมอาบน้ำลักลงไปเลยลักนี่จะทำให้ทุกอย่างแข็งมากนะคะป้าพาใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะนี่พอน้องบอกต้องการแข็งแข็งค่ะเจ๊จัดให้ค่ะ นี่เป็นสลามเลยเห็นไหมคะทุกคน <laughs> หยอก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  หยอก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 ใส่กลีเซอรีนลงไปใส่บอแรกลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะในกาวเลยลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเลย เพื่อให้เขาแข็งด้วยนะบอกว่าใส่แล้วมันจะแข็งอ่ะพวดเขาให้หนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าได้ทุกคนเราได้สลามมาแล้วนะคะต้องขอโทษน้องด้วยที่ป๊อผ่าทำแล้วมันไม่แข็ง <laughs> เพราะว่าใส่กาวเยอะแน่ๆเลยแล้วก็ใส่หลักควบคู่ไปด้วยแบบน้อยเกินอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า มันนุ่มและยืดแล้วตามที่น้องต้องการแล้วน้องบอกว่าทำเนี่ยมันต้องแข็งก่อนแล้วน้องต้องการให้ใส่โลชั่นให้มันแบบนุ่มๆไงแต่ตอนนี้คือมันนุ่มมากอะแต่ไม่เป็นไรป๊าพาก็จะใส่โลชั่นไปอีกสัก ปื๊ดสองปื๊ดนี่ มันก็ยิ่งนุ่มไปอีกนึกออกปะเขาบอกเลยนะว่าจุดเด่นของสูตรนี้นั่นก็คือจิ้มฟินแล้วก็ยืดมากจริงๆค่ะไม่ได้อิงนิยายนะคะเดี๋ยวตอนถ่าย คิว แอนด์ เอ จะยืดให้ดูอีกทีว่ายืดได้มากแค่ไหนนะทุกคน ดู คือพื้นลื่นไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> กลีเซอรีนหก มันก็ลื่นหน่อยๆเนี่ยนะถ้าทุกคนคิดว่ากลัวเขาติดมือนะใช้กลีเซอรีนนะทาทามือหรือว่า ทำเป็นเหมือนล้างมือไปได้เลยนะเนี่ย ล้างในน้ำเนี้ยได้เลยนะแล้วมันก็จะไม่มีการติดมือใดๆก็คือใดๆนะคะ โอเค ไหนลองจิ้มฟินอย่างที่น้องบอกสิว่าฟินจริงอะป้าวูอยากจะลองแบบวางให้เขาจิ้มฟินแหละแต่มันแบบอ่าวางได้ละวางได้ละโอเค มา ว้าว โอ้โหเดี๋ยวฟังท้ายคลิปอีกที ว่าใช่หรือเปล่า โอ้โหสุดยอดอือหือได้อ่ะนุ่มมากทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะพี่พาให้คะแนนน้องบัวสิบคะแนนเต็มค่ะสำหรับคลิปแรกนะคะจุดเด่นคือยืดและจิ้มฟินจริงๆด้วยนะคะได้ทุกอย่างตามต้องการจริงๆค่ะถ้ายังไงเราไปดู คิว แอนด์ เอ เลยวันนี้น้องบัวถามอะไร Papapha กันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวทุกคนยังไปไม่ได้ยังไม่ได้ใส่กากเพชรเลยน้องไม่ได้บอกขั้นตอนการใส่กากเพชรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเป็น option เสริมให้น้องเองนะคะน้องบอกอุปกรณ์แต่ไม่ได้บอกตอนใส่ว่าจะใส่ตอนไหนเนาะก็ควรจะใส่ตอนนี้แหละค่ะพี่ผา มันดีมากค่ะตอนนี้ควรจะเป็นตอนที่ควรจะใส่มากที่สุดแล้วค่ะพี่ผาเพราะไม่งั้นมันก็จะละลายหายไปกับสายลมและแสงแดดนะคะทุกคน โอเคสวยไหมคะ สวยมากๆ โอ้โห จิ้มฟินสุดๆว้าว นี่สวยมันจะสวยแค่ช่วงวินาทีเดียวนะ วินาทีเดียวเท่านั้นค่ะ โอ้สวยมากๆไปค่ะไปจริงๆแล้วไปดู คิว แอนด์ เอ กันจ้า ก่อนจะไปดู คิว แอนด์ เอ ก็จะต้องยืดสลามให้ดูก่อนนะคะว่ายืดแค่ไหนดูค่ะความยืดนั้นยืดนุ่มฟินจริงๆ จิ้มก็ฟินค่ะ ถือว่าสูตรนี้ยืดมากอะนุ่มมากเนี่ยแนะนำเลยนะใส่กาวห้าช้อน ใส่กาวห้าช้อนจะได้เยอะขนาดนี้ถ้าใส่น้อยกว่านี้ก็จะไม่ได้เยอะเท่านี้ไงเห็นปะยืดอีกที อ่ะยืดยืดสุดแขนนี่คือยืดมากแล้วนะคะแล้วก็นุ่มมากๆด้วยนะคะขอบคุณสูตรดีๆแบบนี้เนาะบุ๋ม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 เลยนะคะโอเคคำถามแรกของน้องบัวเนาะเวลาที่นอนไม่หลับพี่พาทำยังไงครับ อ๋อจะบอกเลยว่าตอนนี้เหมือนเป็นโรคนอนไม่หลับอาจจะแก่แล้วก็เป็นได้อะ <laughs> ก็คือเริ่มนอนไม่หลับถ้าตื่นประมาณตีสองตีสามเนี่ยนอนไม่หลับแล้วทุกคนก็ตื่นมาซัดเกมดีรออะไร <laughs> ก็ตื่นมาเล่นคุกกี้รันยาวไปจนตีสี่ แล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกง่วงๆมากๆแล้วก็ลงไปนอนอีกทีปัญหาหลักก็คือแปดเก้าโมงก็ไม่อยากตื่นไงอันนั้นคือปัญหาเราก็เลยพึ่งยานอนหลับก็ไปหาคุณหมอเลยนะนี่ไปที่โรงพยาบาลไม่ได้กินซีซัวนะคุณหมอก็ให้ยานอนหลับมามันก็ไม่เชิงว่าเป็นยานอนหลับนะเป็นยาเหมือนผ่อนคลายให้เราผ่อนคลายแล้วก็จะนอนได้เองอะไรประมาณนี้ทำอยู่สองวิธีค่ะบางทีไม่กินยาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มนอนไม่หลับก็จะไปพึ่งยานิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามนอนให้หลับเองก่อนจะนอนระบายสีระบายสีตามตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูชอบไปหมดติดเพชรไปแล้วใช่ไหมก็ระบายสีอีกอะไรอย่างงี้เนาะแหม่ถามนิดเดียวตอบยาวเลยเจ๊คำถามที่สองค่ะพี่พาชอบกินอะไรหรอนึกว่าพี่พาชอบกินลำไยไหม พี่พาชอบกินอะไรหรอแบบกว้างๆเลยนะคะ จริงๆพี่พาชอบกินไอติมช็อกโกแลตมากค่ะ อะไรที่เป็นช็อกโกแลตกินหมดเลย ชาไข่มุกโกโก้ อะไรเงี้ย อะไรที่มันแบบมันเป็นพวกโกโก้ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยชอบหมดเลย ถ้าเป็นอาหารก็อีก feel หนึ่งเนาะน้องน่าจะถามพวก พวกพวกของหวานนี่หรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ โอเคคำถามสุดท้ายนะคะ ชอบประเทศอะไรคะ พี่พาชอบประเทศไทยค่ะ เป็นสยามเมืองยิ้ม <laughs> ไม่จริง <laughs> พี่พาชอบประเทศญี่ปุ่นค่ะ อยากไปญี่ปุ่นมาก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  อยากไปญี่ปุ่นที่สุด อยากไปแช่ออนเซ็นนะแก ฉันอยากไปแช่ออนเซ็น เป็นประเทศที่ปาพาอยากไปมากที่สุดนะคะ ไม่รู้ว่าปีนี้ปีหน้าจะได้ไปกับเขาหรือเปล่าเนาะ ได้แต่อธิษฐานแล้วก็วิงวอน พอจะไปก็มีโควงโควิดโน่นนี่นั่น มาเบรกเจสนาพิมพ์เลยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปาภาด้วยนะคะ มีสูตรดีๆเด็ดๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ใครมีก็คอมเมนต์แบบเป็นตัวหนังสือที่ใต้ล่างคลิปนี้ แต่ถ้าใครมีลิงก์ที่ฝรั่งแบบแปลกๆว่าเอ้ยพี่พา สไลม์โนกาวเนี่ยเขาหลอกไหมหรือว่าสูตรนี้มันทำได้ดีจริงอย่างที่เขามโนขึ้นมาหรือเปล่าเขาแบบยัดไส้หรือเปล่าก็สามารถส่งลิงก์มาให้พี่พาได้ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand หรือว่าจะเป็น ไลน์ at p a p a p h a นะคะ สามารถเข้าไปพูดคุย สั่งซื้อของหรืออะไรได้หมด blah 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 ในนั้นเลยนะปาปาภาตอบเองนะคะ แต่ว่าช้านิดนึงค่ะ โอเคไปจริงๆแล้วนะอย่าลังนะคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ